Shock Podcast เล่าไปหลอนไป ตอน ตู้ปลาที่ไม่ได้เลี้ยง แต่มีบางอย่างว่ายอยู่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Shock Podcast เล่าไปหลอนไปกับหมอนคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะค่ำคืนแบบนี้ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังกำลังทำอะไรกันอยู่กำลังเดินทางกลับบ้าน หรือว่านอนอยู่บนเตียงแล้ว แต่ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ หมอนอยากให้คุณลองมองไปรอบๆตัวนะคะ มีมุมไหนในห้องของคุณหรือเปล่า ที่มืดเป็นพิเศษ เรื่องราวในคืนนี้ถูกส่งมาจากคุณผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งค่ะ เขาใช้นามแฝงว่าคุณเอ เรื่องที่คุณเอจะเล่าให้เราฟังในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับของชิ้นหนึ่งที่หลายบ้านอาจจะมี แต่สำหรับบ้านของคุณเอในตอนนั้น มันกลับเป็นสิ่งของที่เขาไม่ได้ต้องการ และไม่ได้เลี้ยงอะไรไว้เลย ในเรื่องที่มีชื่อว่า ตู้ปลาที่ไม่ได้เลี้ยง แต่มีบางอย่างว่ายอยู่ คุณเอเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน เขาได้ย้ายเข้าไปอยู่ในหอพักแห่งหนึ่ง ย่านชานเมืองค่ะ ด้วยความที่เป็นหอพักเก่า ราคาเลยไม่แพงมาก สภาพห้องก็ถือว่าโอเคสำหรับคนตัวคนเดียว แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ติดมากับห้อง นั่นก็คือ ตู้ปลาค่ะ มันเป็นตู้ปลาขนาดกลางๆ กว้างประมาณสัก 24 นิ้วได้ค่ะ สภาพค่อนข้างเก่า มีคราบตะไคร่เขียวๆเกาะอยู่ตามขอบกระจกและมุมซิลิโคน ตอนแรกคุณเอก็ว่าจะให้แม่บ้านมายกไปทิ้ง แต่คิดไปคิดมาก็เสียดาย เลยตัดสินใจว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยววันหยุดจะลองขัดล้างทำความสะอาดดู เผื่อจะเอาไว้เลี้ยงปลาหางนกยูงสวยๆก็ได้ และแล้ววันหยุดก็มาถึงค่ะ คุณเอใช้เวลาเกือบทั้งบ่ายในการขัดถูตู้ปลาใบนั้น จนมันกลับมาใสปลิ้งเหมือนใหม่ เขาจัดการเติมน้ำจนเกือบเต็มตู้ ตั้งใจว่าจะแช่น้ำทิ้งไว้สักคืนสองคืน เพื่อดูว่ามันรั่วซึมหรือเปล่า คืนนั้นทุกอย่างก็ปกติดีค่ะ แต่ความผิดปกติมันเริ่มขึ้นในคืนถัดมา คืนนั้นคุณเอกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้องค่ะ จังหวะนั้นเอง หางตาของคุณเอก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ในตู้ปลาที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้อง มันมีระลอกน้ำเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ ตอนแรกคุณเอก็คิดว่าสงสัยพื้นไม่เรียบมั้ง หรืออาจจะมีลมพัดเข้ามา แต่พอนั่งจ้องมองดูดีๆ ในห้องไม่มีลมเลยนะคะ แอร์ก็ไม่ได้เปิด แล้วระลอกน้ำนั้นมันก็ยังเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ เหมือนมีปลาตัวเล็กๆว่ายกลับไปกลับมา ทั้งๆที่ในตู้นั้นมีแค่น้ำเปล่าๆ คุณเอเริ่มใจไม่ดีค่ะ แต่ก็ยังพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง คืนนั้นเขานอนไม่ค่อยหลับเลยค่ะ เพราะในความเงียบเขาดันได้ยินเสียง มันเป็นเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ ดังมาจากมุมห้อง ดังมาจากตู้ปลาใบนั้น คุณเอทำได้แค่ข่มตานอนคลุมโปงไปจนเช้า เรื่องมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ จากแค่ระลอกน้ำกลายเป็นว่าคุณเอเริ่มเห็นเงาดำๆวูบวาบไปมาในตู้ปลาบ่อยขึ้น มันเป็นเงาเล็กๆ ที่เคลื่อนไหวเร็วมากค่ะ พอตั้งใจจะหันไปมองจังๆ มันก็จะหายไปทุกที จนคุณเอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า เขาตาฝาดไปเองหรือเปล่า จุดที่ทำให้เขามั่นใจว่าเขาไม่ได้คิดไปเอง คือคืนวันศุกร์ค่ะ คืนนั้นคุณเอชวนเพื่อนมานั่งดื่มเบียร์ที่ห้อง ขณะที่กำลังนั่งคุยกันเพลินๆ เพื่อนของคุณเอก็ทักขึ้นมา เฮ้ยเอ มึงเลี้ยงปลาด้วยเหรอวะ คุณเอใจหายวาบเลยค่ะ เขาหันไปมองหน้าเพื่อน แล้วถามกลับไปว่าเห็นอะไร เพื่อนเขาก็ชี้ไปที่ตู้ปลาแล้วบอกว่า ก็เมื่อกี้กูเห็นเงาดำๆมันว่ายแวบๆอยู่ว่ะ ไวมากเลย สรุปเลี้ยงปลาอะไรของมึง เท่านั้นแหละค่ะ คุณเอขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารีบส่ายหน้าบอกเพื่อนว่าไม่ได้เลี้ยงอะไรเลย ในตู้นั้นมีแค่น้ำเปล่าๆ เพื่อนเขาก็หน้าซีดไปเลยค่ะ คืนนั้นเพื่อนรีบขอกลับก่อน ไม่กล้านั่งต่อ ทิ้งให้คุณเออยู่กับความหวาดผวาตามลำพัง แต่เรื่องที่พีคที่สุดและน่ากลัวที่สุดเกิดขึ้นในคืนต่อมาค่ะ คืนนั้นคุณเอนอนไม่หลับ เขานั่งจ้องตู้ปลาในความมืด แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าจะพิสูจน์ให้รู้แน่ เขาค่อยๆลุกขึ้น หยิบไฟฉายจากมือถือ แล้วย่องเข้าไปใกล้ๆตู้ปลา เขายืนนิ่งๆอยู่หน้าตู้ ทุกอย่างเงียบสงบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเขาเริ่มคิดว่าวันนี้มันคงไม่มีอะไรแล้วล่ะมั้ง แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะหันหลังกลับนั่นเอง มีเสียงเคาะเบาๆ ดังมาจากข้างในตู้ปลาค่ะ คุณเอตัวแข็งทื่อ เหงื่อแตกพลั่ก เขาค่อยๆหันกลับไปช้าๆ แล้วส่องไฟฉายเข้าไปในตู้ และภาพที่เขาเห็นมันทำให้เขากรีดร้องออกมาสุดเสียง คุณผู้ฟังคะ สิ่งที่อยู่ในตู้ปลา มันไม่ใช่ปลา มันไม่ใช่เงา แต่มันคือนิ้วมือของคนค่ะ เป็นนิ้วมือขาวซีดๆ นิ้วหนึ่งที่กำลังงอตัวแล้วเคาะกระจกจากด้านใน หลังจากคืนนั้น คุณเอจัดการเทน้ำทิ้ง แล้วทุบตู้ปลาใบนั้นจนแตกเหละทันทีในตอนเช้า แล้วรีบย้ายออกจากหอพักนั้นภายในอาทิตย์ถัดมา เขาไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่เขาเห็นมันคืออะไร มันมาจากไหน แล้วมันต้องการอะไรกันแน่ เขารู้แค่ว่าบางทีของบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้ มันอาจจะไม่ได้ถูกทิ้งไว้ตามลำพัง แต่มันอาจจะมีเจ้าของเดิมยังอาศัยอยู่ข้างในนั้น สำหรับคืนนี้ก็ขอขอบคุณเรื่องเล่าสุดหลอนจากคุณเอด้วยนะคะ ใครที่มีประสบการณ์สยองขวัญแบบนี้ ก็ส่งมาเล่าให้หมอนฟังได้ทุกช่องทาง และสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Shock Podcast ด้วยนะคะ คืนนี้ก็ขอให้คุณนอนหลับฝันดี ถ้าคุณกล้าที่จะหลับนะคะ สวัสดีค่ะ